ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ นิสสัน Pathfinder Hybrid รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถ เอส ยู วี ที่ผสานความแข็งแกร่งสไตล์ออฟโรดเข้ากับเทคโนโลยีไฮบริดอันประหยัดพลังงาน ถ้าคุณกำลังมองหา เอส ยู วี ขนาด สาม แถวที่ตอบโจทย์ทั้งดีไซน์ สมรรถนะ และความคุ้มค่าเรื่องน้ำมัน Pathfinder Hybrid คันนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ใช่เลยทีเดียว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกนิสสันได้ออกแบบ Pathfinder Hybrid ให้ดูดุดัน และทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้า V M O T I O N ขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดแบบเพรียวบางและกันชนหน้าที่สปอร์ตขึ้น เส้นสายตัวถังที่โค้งมนกับเส้นคมเฉียบ ช่วยเพิ่มความลู่ลมดูหรูหรา แต่ยังคงความแข็งแรงในแบบ เอส ยู วี รุ่นไฮบริดมาพร้อมสัญลักษณ์ และรายละเอียดสีฟ้าเพื่อสื่อถึงความ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว ช่วยเสริมลุคให้ดูพร้อมลุยทั้งในเมืองและเส้นทางท่องเที่ยว ด้านสมรรถนะถือว่าน่าสนใจไม่น้อย Pathfinder Hybrid ใช้เครื่องยนต์เบนซินสี่สูบขนาด สอง ห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมราว สองร้อยแปดสิบ แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ ซี วี ที ที่ปรับจูนมาให้ตอบสนองนุ่มนวลและฉับไวรองรับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อทำให้พร้อมสำหรับการเดินทางทุกรูปแบบไม่ว่าจะทริปครอบครัวการลากจูงหรือเส้นทางออฟโรดเบาๆในด้านการลากจูงรุ่นนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง ห้าพัน ปอนด์ซึ่งถือว่าโดดเด่นมากและไฮไลท์สำคัญคืออัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่เฉลี่ยอยู่ราว สามสิบสี่ ไมล์ต่อแกลลอน ทำให้ประหยัดกว่ารุ่นเครื่อง วี หก แบบปกติแต่ยังคงมอบอัตราเร่งและพลังในการแซงได้อย่างมั่นใจ เข้ามาภายในห้องโดยสาร Pathfinder Hybrid ออกแบบมาให้กว้างขวาง และพรีเมียมรองรับผู้โดยสารได้ แปด ที่นั่งหรือเลือกเบาะกัปตันในแถว สอง สำหรับ เจ็ด ที่นั่งวัสดุคุณภาพสูงพื้นผิวสัมผัสนุ่ม และพื้นที่เก็บของที่ใช้งานได้จริงทำให้ห้องโดยสารทั้งหรู และใช้งานได้สะดวกมาพร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วหน้าจอกลาง สิบสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเสริม ด้วยระบบเสียง Bose สิบสอง ลำโพงระบบช่วยขับ ProPilot Assist สอง ศูนย์ ก็มีมาให้ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และความสะดวกในการขับทางไกลพื้นที่เก็บสัมภาระก็ยังคงกว้างขวางใส่กระเป๋าเดินทางหรืออุปกรณ์แคมปิ้งได้สบาย มาดูกันที่ราคา Pathfinder Hybrid ปี สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะเริ่มต้นที่ราว หนึ่งจุดห้าห้า ล้านบาท หรือประมาณ สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐ และไปจนถึงราว หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านบาท หรือราว ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่นท็อป Platinum เมื่อเทียบกับความประหยัดน้ำมันเทคโนโลยีล้ำๆและดีไซน์ที่พร้อมสำหรับครอบครัวถือว่าคุ้มค่าในกลุ่ม เอส ยู วี ขนาดกลางเลยทีเดียว และนี่ก็คือการรีวิวแบบละเอียดของ นิสสัน Pathfinder Hybrid รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า หากเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวใหม่ๆ จาก Ms Auto Review